มาพี่น้องมากินของแซ่บ อีหยังล่ะของแซ่บ กล้วยทอดมันทอดเผือกทอดแต่เผือกไม่รอต้องรอแป๊บหนึ่งก็เลยไม่รอจ้ะกล้วยกับมันนี้พอแล้ว บอกว่าหลังปีเอ่อพอปีใหม่แล้วจะลดความอ้วนนี่แหละอาหารลดความอ้วนพี่น้อง อาหารรองท้องจ้า ไม่เคยกินจริงเลยกินรองท้องทั้งวัน มากินกินเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันนะได้ช่วยกันอ้วนเนี่ยอันนี้เอามาชิ้นเดียว มัน เดี๋ยวไว้กินเพราะว่ามันค่อนข้างจะ ฝืดคอสำหรับ ผู้สูงวัยนะคะเออเออ เขาทอดอร่อยป่ะ เขาใช้มะพร้าว มะพร้าวแก่เลย มะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมันอ่ะเนาะ อืม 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 ไอ้ยาชอบกล้วยแบบนี้เลยจ้ะ ค่อนข้างสุก อย่าหามมากหามมากบางทีมัน <laughs> ไม่ค่อยหวาน <laughs> มากหวานหวานจ้ะอืม อืม รู้สึกมีบุญจ้ะแต่ก่อนไม่เขาไม่มาขายนะ เขาเพิ่งมาขายได้ไม่กี่เดือนเอง กล้วยทอดแล้วก็ทำอร่อยด้วย อืม แต่ที่แน่ๆคือ ไม่แพง หมดนี่ยี่สิบบาทพี่น้อง ต้องเที่ยวคอยก็ได้ตืมเงินให้เขาย่านเขาบ่ได้กำไรพี่น้อง หรือไม่ก็เอาแบบ สมมุติว่าเขาให้หก เจ็ดชิ้นอย่างเงี้ย เราก็บอกเอามาห้าชิ้นพอเออ เอามาห้าชิ้นพอเราก็จ่ายเขายี่สิบบาท คนเรามันมีวิธีช่วยเหลือกันอ่ะ อืม ของแซ่บอยู่รอบตัวเลย โอ้โห Motorbike sorry sorry so noisy เหรอ อืม ไหนลองจิบกาแฟดิ ไหวไหม จิบได้น้อยเดียว ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใครชอบกากเขามีให้ด้วยนะ เออ แต่ไปยาไม่เอา ยังไม่เอา กากอร่อยที่สุดเลย ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเยี่ยมชมอ่ะ ดูกันเพลินๆ ได้แล้วล่ะพี่น้อง เบาสมอง เกิดมาเป็นคนไทยก็ต้องกินกล้วยทอดเนาะ เออ เกิดเป็นคนไทยอยู่เมืองไทยก็ต้องกินกล้วยทอดบ้างเนาะ อืม เจอกันคลิปหน้าเด้อ This is a snack made from banana, huh? In Bangkok, Thailand. Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.